สีเหลืองๆอันเล็กๆข้างบนน่ะ ขอบรางรถไฟอยู่แค่นี้เองแก มันโคตรดีมาก
Taquet.
ข้าวเช้าสไตล์ยุโรปหน้าตาแบบนี้นะ จะเป็นขนมปังกับพวก cold cut แล้วก็ชีสจอแดนทำกาแฟก่อนอย่างแรกเลย อืม smell good. What is this? Hot water or just water? อ่ะ tea ตักน้ำส้มเรียบร้อยจ้ะกับกาแฟ ขนมปังอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ กินกับ cold cut เมื่อกี้ มีที่หั่นขนมปังด้วยไปดูความแตกต่างมื้อเช้าของพี่จอแดน กับมื้อเช้าของฉัน เค็มๆนัวๆเย็นๆ มันเป็นชีสแบบไม่ค่อยมีรสชาติ แต่แบบกินแล้วมันเพลินๆนัวๆอืม พี่จอแดนไปเอาของมาเพิ่มละ กินซีเรียลจ้า มันจะอยู่ท้องไหมเนี่ย Will you be full with this? No <laughs> กินเพราะความชอบไม่ได้กินเพื่ออิ่ม เติมรอบสาม โยเกิร์ต สับปะรด <laughs> บราวนี่ ข้าวโอ๊ต งงอ่ะ กินได้ไหมเนี่ย Good. I want yogurt and honey too. Breakfast ที่นี่ดีมากเลยอะแกดูพวกแยมพวกน้ำผึ้งดิ เขาเอาแบบนี้มาเลยนะ ดูดีอ่ะ อันนี้แยมสตรอเบอรี่นึกว่านูเทลล่าเห็นสีแปลกๆ Hello morning อีกรอบนะคะทุกคน ตอนนี้แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วเรียบร้อย และออกเดินทางอีกรอบแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันสุดท้ายของทริปวันที่สามค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เทอราโกนานะคะ ก็คือเมืองที่เรามาเที่ยวสวนสนุกได้แหละ เมื่อคืนเราก็นอนที่เมืองนี้นะ แล้วก็วันนี้ where are we going now คะ
Abbaye de Montserrat.
Abbaye de Montserrat นะคะ Abbaye แปลเป็นภาษาไทยแปลว่าวัดนะคะเฟิร์น search ใน Google Translate ใช่ปะบางคำอ่ะมันจะขึ้นว่าโบสถ์อะไรเงี้ยแต่ Abbaye เนี่ยแปลว่าวัดนะคะ ก็คือเป็นวัดขนาดใหญ่ที่น่าจะสวยมากๆนะ พี่จอแดนเขา search รูปแล้วเอาให้เฟิร์นดูอะสวยอลังการยิ่งใหญ่มาก How far from here คะ One hour.
One ten
อ่า
to the train station.
เราจะขับรถจากเมืองนี้นะคะ เทราโกนาเนี่ย ไปที่สถานีรถไฟเพื่อขึ้นรถไฟไปที่วัดนะคะ ซึ่งระยะทางระหว่างจุดนี้ไปถึงสถานีรถไฟเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะคะ ฉันก็แอบงีบได้ เพราะว่ารู้รู้รู้สึกว่าเมื่อคืนนอนไม่พอเมื่อคืนนอนดึกมากนะ กลับถึงห้องเที่ยงคืน กว่าจะอาบน้ำเราต้องสระผมอีกเพราะว่ามันเหนียวมาก อาบน้ำสระผมเป่าผมก็น่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนครึ่งอะประมาณนั้น แล้วดันตื่นเช้าอีกตื่นมาทำไมไม่รู้เจ็ดโมง รู้สึกหนังตามันหนักนิดหน่อย <laughs> มาดูกันว่าวันสุดท้ายของทริปจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากใช้พลังงานเต็มวันมาสองวันแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย นี่คือเส้นที่เราขับไปสวนสนุกเมื่อวาน โอ้โห ดีนะเมื่อวานเราไม่เจอแบบนี้อะติดแงกแบบจอดนิ่งเลยจ้ะ แล้วยาวมากเลยนะ เมื่อกี้ขับผ่านมาตั้งเยอะแล้วนะ ไม่ได้ถ่าย พอเห็นว่าแบบเฮ้ยมันไม่หมดสักทีถ่ายดีกว่า สุดยอด ทุกคนเห็นภูเขาข้างหน้าไหมคะ นั่นแหละค่ะ abbey ที่เรากำลังจะไปเนี่ยอยู่บนนั้นนะคะ ขึ้นเขาอีกแล้วค่ะทุกคน ทุกคนเห็นสีเหลืองๆไหม สีเหลืองๆอันเล็กๆข้างบนน่ะ มันคือ cable car ตอนแรกอ่ะ เฟิร์นกับพี่จอแดนลังเลว่าจะขึ้นรถไฟหรือจะขึ้น cable car ไปดี แต่ฉันกลัวแกดูดิมันสูงมากเลยอ่ะ ฉันว่าฉันยังไม่พร้อมสำหรับการนั่ง cable car มันสูงอ่ะกลัว How many meter from the floor?
One hundred two.
อ๋อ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 
It's higher.
Yes สูงมาก สูงกี่เมตรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วมันจะโคลงเคลงไหมอะแก ใครเคยขึ้น cable car มั่ง ไม่เคยขึ้นนะกลัว ทุกคนตอนนี้เรามาใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอารถไปจอดนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น อ่า นี่ไง ลงลานจอดรถกันจ้า So cool แกดูวิวข้างหน้าดิ สวยมาก ว้าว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 นี่โลโก้รถไฟขึ้นเขานะจ๊ะ ที่เราจะกำลังจะไปใช้บริการกัน ถึงแล้วจ้าลานจอดรถ ไปจ้า กำลังซื้อตั๋วนะจ๊ะ For one
Thirty ninety.
for one person เหรอ thirty euro อ่า is the ticket for the train and inside the museum too อ่า นี่นะคะ ticket ขึ้นรถไฟแล้วก็ค่าเข้า museum ด้วยนะ ค่าเข้า abbey นะคะ รวมอยู่ในตั๋วเดียวกันนะ คนละ สามสิบ ยูโรนะคะ Is this one we take หรอ
Yeah.
อ่า We have to sit and wait they open the door
I don't know.
I think อ่า เปิดแล้วนี่ไง เข้าไปนั่งรอได้เลย เขามีปุ่มให้กดเปิดประตูเองนะคะ Where we sit to get the best view.
The
Which way they go? This way เหรอ
Yes.
ไม่รู้นั่งฝั่งไหนจะได้วิวสวยกว่า ไม่รู้วิวฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะแต่ว่าคนมันไม่เยอะไม่ล้นไง <laughs> เราก็โยกไปโยกมาได้ ย้ายไปย้ายมาได้ รอเวลารถออกนะจ๊ะ เดี๋ยวรถออกแล้วไปดูวิวพร้อมกันค่ะ ทุกคนตอนนี้มันกำลังจะเที่ยงแล้ว เฟิร์นกับพี่จอแดนไม่มีอะไรเลย ไม่ไม่มีข้าวไม่ได้เตรียมแซนด์วิชไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยแล้วไม่รู้ว่าข้างบนจะมีร้านอาหารไหม มีแค่ขวดน้ำเปล่าที่มีน้ำอยู่นิดเดียวกับ กับผงโกโก้เอามาจากโรงแรมเมื่อกี้ แล้วก็คุกกี้จากโรงแรมคืนแรก อาหารประทังชีวิตเราวันนี้จ้ะ นี่เราอยู่สูงมากเลยนะรางรถไฟอยู่แค่นี้อะเนี่ยรางรถไฟขอบรางรถไฟอยู่แค่นี้เองแก แต่มันแข็งแรงเลยปลอดภัย ว้าวแกดู ถึงแล้วจ้ะ ไปเริ่มเลยไหมคะ ไปทางไหนก่อนดี ทุกคนมันไม่ได้เป็นแค่ abbey หรือ museum อย่างเดียวนะ มีหลายอย่างมากเลยตรงนี้เป็นเหมือนเมืองเมืองนึงเลยอะดู ไม่รู้จะเลือกไปตรงไหนก่อนเลยอะนี่ รายชื่อสถานที่ที่เราสามารถเข้าเยี่ยมชมได้และนี่คือ map โอ้โห มีกี่จุดอะยี่สิบสี่จุด เที่ยวยังไงก็ไม่ครบนะคะวันนี้ ดู map เมื่อกี้แล้วแผนของเราวันนี้ก็คือ มันมีจุดซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย อยู่จุดที่เบอร์ยี่สิบสอง เราจะไปเริ่มที่จุดนั้นก่อน ถ้าเจอพวกแซนด์วิชกับน้ำเปล่า เราจะได้ซื้อตุนไว้ใส่ backpack ของพี่จอแดนนะคะ เราจะได้เที่ยวกันแบบว่าเพลินๆ หิวก็จอดกินตรงนั้นเลยนะ แต่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีของกิน ก็เดินเที่ยวก่อนแล้วค่อยไปนั่งกินที่ร้านอาหารก็ได้ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารกันไปจ้า Is this one อ่านี่จ้ะจุดซูเปอร์มาร์เก็ต เซเว่นอีเลฟเว่น แก เนี่ย ซื้อแค่ smoked ham กับขนมปังก็ได้แล้วก็กินแค่อร่อยแล้วแซนด์วิชตรงนี้ก็มี I don't know which one should I take.
So big.
อันนี้เป็นชีสจากที่นี่เลยนะคะ ใน abbey ในวัดอ่ะเขาจะมีมีนักบุญมีบาทหลวงอยู่ใช่ไหมซึ่งบาทหลวงแล้วก็นักบุญเหล่านี้เขาทำชีสกันนะคะ แล้วก็ขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะเลิศอ่ะพี่จอแดนซื้อโซซิซงมาด้วย เอามากินกับแซนด์วิชเพิ่มรสชาติเหรอไปจ่ายตังค์กัน จ้า
You want soda or not? No, Mister Brownies.
No ค่ะ only water จ่ายตังค์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับมื้อเที่ยงของเรานะ เมื่อกี้จ่ายไป สิบหกยูโรเจ็ดสิบห้าเซนต์นะคะ Ah yes, we have the cap. I'm so happy now because I feel so hot.
You want?
Yes, thank you. ฉันเอาหมวกมาด้วยแล้วฉันก็ลืมว่าฉันเอาหมวกมา ทีแรกนึกว่าจะแบบเข้า museum แล้วเดินเย็นๆอย่างเดียวไง แต่ว่าเออ มันต้องแบบมีที่เที่ยวให้เดินเยอะ ไปค่ะ เริ่มเลยเริ่มทริป เดินเดินเดิน
I want to see if we can eat in the forest.
เผื่อนั่งกินตรงโน้นเหรอ ไปไปไปดูกันว่าจะได้นั่งกินตรงไหน ว้าว มีทางเดินขึ้นไปเรื่อยๆเลย อ่า นี่ไง จุด start hiking trekking อยู่ตรงนี้แก เดินไปทางนู้น แต่เราจะขึ้นไปทางนี้ค่ะ นี่ไงมีที่ให้นั่งเนี่ย นั่งกินข้าวตรงนี้ก็ได้ มีที่ให้นั่งแต่ว่า ไม่ค่อยมีคนนั่งมันก็จะมีฝุ่นมั่งใบไม้มั่งขี้นกมั่งนะ
This one better.
ข้างบนนี้อากาศดีอ่ะ มันมีต้นไม้เยอะแล้วมันเย็นๆ จากที่มาจากตรงร้อนๆเมื่อกี้ แดดไม่ไหม้อ่ะ ฟินเลยขึ้นมาตรงนี้แล้วเย็นสดชื่นนะคะ อุ้ย นี่ there is the market ตรงนั้นมีตลาดน้อยๆด้วย เดี๋ยวซูมให้ดู นี่เห็นไหม นั่นน่ะ ร้อนน่าดูเลยตรงตลาด แดดส่องพอดี มาค่ะ ได้เวลามื้อเที่ยง ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีแหละ เอ้ย ไม่ใช่เที่ยงพอดี ตอนนี้น่าจะเที่ยงครึ่งแล้ว เกือบบ่ายโมงแล้วด้วย เพราะงั้นขอกินข้าวเที่ยง เติมพลังแล้วค่อยไปต่อนะจ๊ะ แก
You scare me.
น้องน่ารักมาก น้องสวัสดีค่ะ น้อง อุ้ยน้องนี่มาแล้วอ่ะพี่จอแดนเอาเอาขนมปังให้น้องหน่อย เออ น้องกินข้าวด้วยกันนะ กินเลยลูก โอเค โอ้ยน่ารักจัง <laughs> น้องกินข้าว ทุกคนมันโคตรดีมากเดี๋ยว จะให้ดูชื่อชื่อมันคืออะไรอะโซซีซงจากอะไร ไม่รู้เหมือนกันมีใครอ่านออกมั่ง มันอร่อยมากอะโซโซซีซงมันเค็มอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันหอมแล้วมันจุยซี่อะแกมันไม่แห้งอะคือพวกพวกโซซีซงพวกแฮมอะไรพวกเนี้ยที่สเปนอะอร่อยมากเลยนะ มากี่ครั้งก็อร่อยนะ มันจุยซี่
Juicy, juicy mango.
You are looking very nice.
ตึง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  กินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยได้เวลาออกผจญภัยจ้า Museum de Montserrat พิพิธภัณฑ์ Montserrat นะจ๊ะ เข้าไปชมกันจ้า We need to show the ticket here เหรอ
Hola.
Hola. Wait.
Dos.
Yes.
Ok, molt bé. Thank you.
Thank you, thank you. It's okay.
It's normal.
<laughs>
<laughs> Yes.
เข้ามาต้องถอดหมวกนะคะ คุณพี่เขาบอกว่าห้ามใส่หมวกนะ แล้วแล้วดูทรงผม กระเซิงเลย อ่ะ เดี๋ยวเอาเก็บหมวกก่อนแล้วเก็บผมก่อนแล้วไปเดินชมพิพิธภัณฑ์กันค่ะ คล้ายๆพิพิธภัณฑ์ในมองเปลเย่ไหมที่แบบพิพิธภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยรูปภาพ Is the structure of the abbey?
Mm.
อืม ทุกคนและที่เรากำลังชมอยู่เนี่ยมันคือสารคดีแสดงโครงสร้างของ abbey นะคะ หรือก็คือวัดนะ ว่าในแต่ละปีเขาสร้างจุดไหนบ้าง If we have drawing yeah. และนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ จากไม่มีอะไรเลยนะ เริ่มแค่จากจุดเล็กๆนะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ nine century อันนี้คศแปดแปดแปด และต่อมา เออ เขาก็สร้างค่อยๆสร้างเพิ่มขึ้นมานะคะ เนี่ยแหละแกการจดบันทึกมันถึงสำคัญ มันทำให้เราเห็นอะไรแบบเนี้ย คนรุ่นหลังได้เห็นอะไรแบบเนี้ย แล้วมันแบบมันว้าวอะ ต่อต่อหูปีนี้สร้างเยอะเลย ปีหนึ่งสามแปดศูนย์ขยายใหญ่ขึ้นมามากเลยอะ พี่จอแดนหายไปไหนก็ไม่รู้ เดินหาพี่จอแดนก่อน เอ๊ะจ๊ะเอ๋ ฮะ can go inside เหรอ
Yes.
Let's go inside. Wow.
Nobody knows.
Yes.
Only.
ว้าว อันนี้อะไรอ่ะ แผงไฟฟ้าเหรอ อ๋อ นี่คือเบื้องหลังของภาพเมื่อกี้นะคะ เหมือนตู้เซิร์ฟเวอร์เลยอะ มันคือห้องอะไรคะ ปิดประตู เหมือนเข้าห้องคาราโอเกะเลยแก ทุกคนดู เอา <laughs> หลบไป พอจอโปรเจคเตอร์ฉายลงบนกำแพงหินมันสวยเนาะดูดิ คือเปลี่ยน mood ภาพไปเลยอะทุกคน museum ที่นี่เขาทำสวยมากอะอลังการอะประทับใจ ดูพื้นที่รอบๆดิ ไฟมันกระพริบนิดนึงนะ เขาทำดีอะมันน่าเดินชม น่าค้นหา เฟิร์นนั่งดูจอนี้อยู่ มันเพลินมากเลยอะภาพสวย ทุกคนไม่รู้ในกล้องฉายให้ดูมันน่ากลัวไหมแต่ถ่ายไปตรงนั้นนะเห็นปะเนี่ยคือเป็นไฟส่องไปที่ผ้าม่านเป็นรูปไม้กางเขนอะคือในกล้องดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่มันสว่างแต่จากตรงเนี้ยที่ฉันเห็นด้วยสายตาของฉันจริงๆอะมันหลอนมากเลยอืมว้าวปีคศแปดแปดแปดเป็นแบบนี้อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เราดูโครงสร้างเมื่อกี้เริ่มจากโบสถ์เล็กๆแบบนี้นะ
Mille un. This year is the one thousand year anniversary.
ฮะแกปีนี้เป็นปีดีจังเลยอ่ะที่เรามาสเปนอ่ะเรามาเที่ยวแต่ละที่นี่เขาฉลองครบรอบนะปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้าครบรอบหนึ่งพันปีนะคะของ Montserrat ทริปนี้เป็นทริป anniversary นะคะสวนสนุกก็ครบรอบสามสิบปีส่วนที่นี่ Montserrat ก็ครบรอบ หนึ่งพัน ปีนะสุดยอดว้าว Magic Boy ว้าวแฮมนี่มันแฮมชัดๆเลยนะเฮ้ย
I'm God. Kitty with earrings.
ว้าวน้องโคตร swagger is the swagger cat น้องอย่างเท่น้องใส่ต่างหูด้วย
Take.
Yes
Watake.
ไม่ใช่หัวตะเข้จระเข้ The name is จระเข้
Do you like it?
Yes.
It's not just take.
No, it's จระเข้ตะเข้ is like the maybe is the old word of จระเข้
But you say watake for head of crocodile.
อืม
So it means wa is head and take is crocodile.
Maybe before they call this, but actually this animal the name is จระเข้พี่ตัวแดนบอกว่าอันนี้คือน้องแสบจ้ะโอ้น้องแสบงงแล้วฉันหน้าตาแบบนี้เหรอ แม่เหล็กติดตู้เย็นเริ่มแล้ว เริ่มสะสมแล้ว ที่นี่มีพัดขายด้วย นี่ เป็นลายแบบนี้
Even for baby have something.
เฮ้ย
People fuck.
แบบใหม่เวอร์แก มีจุกนมเด็กขายด้วยแบบนี้ เฮ้ยลืม Cable car นี่ with the train.
Ah yes, better.
หนูกลัว Monster how much for you?
You want?
Yes.
But it come from Nongchok.
นางจะซื้อเอาไปติดบ้านที่หนองจอกจ้า หนองจอกกรุงเทพมหานครไทยแลนด์ ว้าว this one
With snow.
สวยมาก but where is this place? We didn't see this view yet. ก็สรุปเราเลือกอันนี้นะจ๊ะ เพราะว่าตอนเรามาเราเห็นวิวนี้ เวลาเรามองเห็นเราก็จะจำได้นะว่าตอนนั้นเราแบบวิวที่เราเห็นมันเป็นยังไง ส่วนอันนี้มันสวยอะแก แต่เรายังไม่เคยเห็นวิวแบบนี้ไง ก็เก็บไว้ในวิดีโอนี้แล้วกัน นี่นะจ๊ะ น้อง magnet ได้อยู่ในมือเราแล้ว ราคา สี่ยูโรห้าสิบเซนต์นะคะ ว้าวดู this view ดูวิวนี้ดิ ว้าว แล้วดูข้างหลังตรงนั้นดิ Yes. เข้าข้างในแล้วค่ะ ว้าว นี่ดู เป็นทางเดินชมแคบๆ เล็กๆ แบบนี้นะคะทุกคน ก็ค่อยๆเดิน ค่อยๆถ่ายรูปต่อคิวกันนะ นี่เงาฉันเองจ้ะ No camera. So I turn off.
It's just a flash.
อ๋อ no flash ถ่ายได้แต่ห้ามเปิด flash นะคะ หยอดเหรียญได้นะคะ นี่เราเดินเราเดินขึ้นมาอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ เดินขึ้นมาแล้วก็จะเจอแบบนี้ สวยมาก ดูดิเป็นโมเสกต่อกันนะ อ๋อสวยมาก ให้ดูข้างบน เดินลงค่ะ ดอกไม้สีทอง ว้าวสวยมาก แกสวยมาก ออกมาข้างนอกแล้วจ้า ก็คือเขาจะจัดทางเดินให้เดินรอบเดียวเลยนะ แล้วก็ออกมาข้างนอก สวยไหม สวยมากเลยเนาะ อิ่มเอมใจอะ ฟินสุดๆเลยอะ ใครเป็นสายชอบแบบว่าชอบชมโบสถ์อะไรเงี้ย น่าจะฟินมากเลยนะ และตรงนี้เป็นจุดที่ไว้จุดเทียนนะคะ นี่ค่ะ จุดเทียนข้างนอกนะคะ อุ้ยดูดิ ตลอดทางอะเป็นสถานที่สำหรับจุดเทียนหมดเลย อ๋อนี่ไง ซื้อเทียนตรงนี้ มี สองจุดห้า ยูโรกับ สามจุดห้า ยูโรนะ เนี่ย ตรงเนี้ยก็ยังมีเต็มเลยตลอดทางอะ เยอะมาก
It's my birthday.
ว้าว
Finally.
ตอนเราเดินเข้ามาเราเดินเข้ามาจากตรงนู้นเขากั้นเส้นสีแดงไว้ไม่ให้มาตรงกลางนี้นะคะ เราจะเดินลงมาตรงลานนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราเดินในโบสถ์เสร็จแล้วนะ ตอนนี้เข้ามาเดินร้านของฝากแล้วนะคะ อันนี้เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดแล้วแหละคิดว่า กว้างขวางมากแก มีประตูตั้งหลายประตู
<laughs>
<laughs>
Oh, oh my kitty kitty cat.
You can film kitty cat นะ Touch kitty cat. Wow, kitty is so cute. อุ้ย It's thick and it's soft อ่ะ baby. It's the good one.
Yes, it's the good one for him. Cannot find this on H M.
We can buy now. Yes, can buy now. The winter comes soon. ใครอยากได้น้องค่าตัวน้อง ยี่สิบห้า ยูโรนะจ๊ะ เขาใช้แบบว่าสีคล้ายๆถ้วยตาไก่เลย ยิ่งอันนี้ยิ่งเหมือน ซื้อถุงมือเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ สิบสาม ยูโร ถือว่าราคาถูกนะ เทียบกับคุณภาพถุงมือ มันนุ่มแล้วมันกระชับแล้วมันจิ้มจอโทรศัพท์กับจอกล้องอันนี้ได้ คุ้มค่าละค่ะ รอใช้หน้าหนาวรอรีวิวนะจ๊ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับ Montserrat นะคะ เรากำลังนั่งรถไฟกลับไปที่ลานจอดรถนะจ๊ะ ก็คือตั๋วที่เราซื้อได้ตอนขามาเมื่อกี้ใช้ได้กับทุกสิ่งอย่างในนี้เลยนะ รถไฟขามา แล้วก็ในพิพิธภัณฑ์ทุกจุด แล้วก็รถไฟขากลับใช้ตั๋วใบเดียว ขึ้นรถแล้วเรียบร้อยนะคะ Abbey de Montserrat อิ่มเอมหัวใจสุดๆ Are you happy with the Montserrat? สิบเต็มสิบค่ะ ใครมีโอกาสได้มาแถวนี้อยากให้มานะคะ สวยมากจริงๆ แล้วก็ซื้อตั๋วแบบเฟิร์นก็ได้แบบเหมาไปเลย สามสิบ ยูโร รถไฟไปกลับแล้วก็ใช้เข้าชม museum กับสถานที่ต่างๆในนั้นได้หมดเลย ทริปนี้ happy มากๆนะคะ สเปน happy กับสวนสนุกกับบาร์เซโลนา แล้วก็ happy กับ Abbey de Montserrat นะคะ ทุกสถานที่ที่เรา plan ไว้เลิศทุกที่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ทริปนี้พวกเราแบบว่าเต็มที่กันมากๆนะ บ้าพลังตั้งแต่เช้ายันมืดกันทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ใครที่มาเที่ยวสเปนหรือบาร์เซโลนาแล้วมีประสบการณ์แบบไหนเจออะไรบ้าง หรือไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เผื่อรอบหน้าเราจะตามไปเที่ยวบ้างนะ สำหรับวันนี้เฟิร์นกับพี่จอแดงขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้าเราจะไปที่ไหน ติดตามกันจ้า บ๊ายบาย Peace Peace.